สวัสดีครับวันนี้มารีวิวบ้านครับผม เดี๋ยวผมพาดูตรงบ่อกบก่อนนะครับ ถ่ายคลิปอยู่ นี่นะครับบอกคือบ่อกบนะครับ อันนี้คือศาลานะครับ อันนี้คือหมานะครับ หมาที่บ๊อบบี้ หมานี้พันธุ์บางแก้วนะครับ
เสร็จแล้ว
อันนี้คือที่เก็บของเก่านะครับ ฝั่งนี้ก็คือยุ้งข้าวนะครับ ที่เก็บข้าว
ไม่ต้องมาไล่อานะ
นี่ก็คือห้องครัวนะครับ
พังทางอายเขา
ห้องครัวจะมีพวก มีพวก ตู้กับข้าวนะครับ แล้วก็มีเตาแก๊สนะครับ
ทั่วเลยเนี่ย ไปในโซเชียลแล้วมัน ไม่ไรหรอกเก่ามากเลยบ้าน
ไปว่ามันเป็นการทารุณสัตว์ซึ่งจริงๆเราไม่ได้ทารุณ
เสร็จแล้วจะเมื่อไหร่
แต่เป้าประสงค์คือเรามีเจตนาจะ
ใน
ทำให้คุณป้าเนี่ยปลอดภัยขึ้น จน3 ทุ่มถึงมารู้ว่า
มาดูร้องเพลงนี้ มานั่งชมหนัง
นี่ก็คือห้องนอนปู่นะครับกับย่า
พระเหร
ย่านอนตรงนี้นะครับย่าปู่นอนข้างในนู้นนะครับ
โทรศัพท์ มันเสียบอะไรได้หันไฟเสียบอะไรได้ ใช้ไม่ได้ดิเสียบทำอะไรได้ ถ้าไฟเหรอ ไฟทำไฟอะไรได้
อันนี้ก็คือห้องนอนนะครับ อะไรแม่ เอาไม่ได้หรอก เห็นก็ดีดิ นี่คือห้องน้ำนะครับ พอดีข้างบนมันขึ้นมา มันไป หรือให้ไม่ได้เพราะว่า พอดีทำหลังคาอยู่นะครับ เดี๋ยวกลับมาตอนปีใหม่ค่อยมารีวิวอีกทีหนึ่งข้างบน เอาเป็นแบบไหน สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บายจ้า